มอเตอร์ไซค์เฉเออจักรยานเฉออกมา เลเฉมาจากเนี่ย
เขาหลบอะไรปะ
เขาก็ ก็ก็คงแบบกำลังขึ้นเนินไงขึ้นเนินแล้วมันก็แบบ
แรงส่งไม่
แรงส่งก็เลยเฉออกมา พี่ เอา มีมีใครขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งพี่เขาหน่อยดิ ส่งโรงพยาบาลก็ได้ไปทำไปดูดูแผลก่อนพี่จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีรถโรงพยาบาลหาหมอก่อนนะพี่ มีรถโรงพยาบาล แท็กซี่ก็ได้พี่นั่งแท็กซี่
น้ำน้ำน้ำเจ็บ ใจก่อน เออช่วยพาพี่เขาส่งโรงพยาบาลหน่อยครับ เออมอเตอร์ไซค์ตัดจักรยานตัดหน้า จักรยานตัดหน้าตัดหน้า เออเอารถประคันไปส่งที่เขาได้ไหมพี่เอาหน้ากระแทกพื้น
รถน้องโอ้ไม่ได้
ปิดไว้ก่อนเนี่ย
ส่วนใหญ่ไปบนสะพานไป
ใส่เสื้อแดงหรือเปล่า เดียวกันนะนี่อยู่นี่ไง แค่มาแล้วครับใจเย็นใจเย็น
อาสาบอสิบเรียบร้อย บอสิบแล้วครับ ไปแล้วพี่ ไปแล้วครับคนเจ็บคนเจ็บ
โอ้ยพี่แต่นี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตั้งสติใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ วันหลังจะเอาไอ้นี่ออกมาก่อน ถูกต้องครับบนสะพานรัชโยธินครับ สองลายสองลาย เนี่ยตอนนี้มันมันไหลมาได้เรื่อยๆอ่ะ
บอกว่าเขาอาจจะมี
มาต่อครับมาต่อครับ